แม่
ฮะ
ผมชวนเพื่อนมาบ้านเหมือนใครอยากมาเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ดูดีบ้านเราเก่าเก่าเหม็นก็เหม็นแต่บ้านก็รกอีกต่างหาก
ก็บ้านเรามันจนนะลูกเอ้ย อิฐเอิดกับแพงแพงเราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ
ผมว่ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งอะ
อะไรอ่ะซื้อหวยไหม
ไม่ดีอะ
แล้วอะไรดีอ่ะ
ผมว่ามันต้องมีวิธีหนึ่งอะ ผมจะทำยังไง ให้บ้านของเรามันน่าอยู่ยิ่งขึ้น แล้วผมจะทำยังไง ให้ชุมชนมันน่าอยู่ยิ่งขึ้น แล้วกองหอยพวกนี้ล่ะ ผมจะกำจัดมันได้ยังไง โอ๊ย แล้วสิ่งที่ผมฝัน มันจะเป็นจริง